สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปนิด USA นะคะ จริงๆแล้วปนิดเตรียมคลิปหนึ่งไว้แล้วนะคะ แต่ปนิดยังไม่ลง และมันก็มีกระแสดราม่าที่ฮอตมากในขณะนี้นะคะ แต่ปนิดจะไม่เท้าความจากต้นเรื่องนะคะ เพราะว่าเราทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไม่น่าจะเกิด มันก็เกิดนะคะ นั่นก็เพราะว่าเพียงแค่ไม่ได้คิดพิจารณาหรือเพียงแค่เป็นการจัดฉากหรือเปล่า อะไรทำนองนั้นนะคะ เราก็ไม่รู้แน่ชัด ทีนี้ในเพจดังเขาได้โพสต์เอาไว้บอกว่าจริงๆแล้วคุณน้ำฟ้าเขาไปกกอกเพื่อที่จะไปติดตามความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ แต่ทว่าเมื่อวานดารากกอกไปไหว้พ่อแม่ และคงมีใครไปบอกอีกฝ่ายว่าคุณน้ำฟ้าจะไปตามคดีน้องชมพู่ เลยทำทีเป็นออกจากกกอกไปนะคะ ตัวเองก็ไปส่วนน้องก็ไม่รู้นะคะ ไปในที่นี้ก็บอกว่าจะไปรับหลานนะคะ จริงๆแล้วป้านิดได้ดูคลิปที่หลานไลฟ์วันก่อนนะคะ หลานบอกว่าหลานจะไปกกอกวันที่ 8 นะคะ แต่เหตุไฉนลุงไปวันนี้ไม่ทราบนะคะ หรืออาจจะเป็นได้ว่าไม่อยากให้คดีคืบหน้าหรือเปล่า แต่เขาอุตส่าห์ที่จะช่วยเพื่อให้คดีจบเร็วๆ ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวเด็ดๆตามมา ปนิดมีเยอะแยะนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง แล้วอีกโพสต์หนึ่งจากน้องจักรีนะคะ บอกว่าสุดท้ายก็แค่จัดฉาก YouTube ตกเป็นเครื่องมือในการโปรโมท วันนี้เดือดดราม่าทั้งวัน สรุป สุดท้ายเป็นหมาเช่นเคย อันนั้นคือโพสต์ล่าสุดของน้องจักรีนะคะ ที่แน่ๆ น่าสงสารคุณน้ำฟ้า ในระหว่างที่น้องจักรีกับป้าจำลองและเหล่ายูทูบเบอร์บางคนบางส่วน ไปส่งขึ้นรถ คุณน้ำฟ้ายังร้องไห้อยู่เลยนะคะ และคุณน้ำฟ้ายังได้กล่าวขอบคุณและขอโทษทุกคนนะคะ อะไรคือแท้ อะไรคือเทียม บรรดา FC สามารถที่จะพิจารณาไตร่ตรองได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าป้านิตมีอีกเยอะแยะมากมายที่จะมาเล่าให้ฟัง ติดตามต่อไปนะคะ จะได้ไม่พลาด ขอบคุณที่ติดตาม <sighs> สวัสดีค่ะ